วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงนำคณะสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเย็น เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความสุขความเจริญ และความเป็นสิริมงคล แห่งราชอาณาจักรไทย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระดำรัสถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวความตอนหนึ่งว่า สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้งพระบรมราชปณิธาน สืบสาน รักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริ พระราชจริยวัตร ตลอดจนพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชบุพการี เพื่อให้บ้านเมืองไทยประสบความสุขสวัสดิ์ อำนวยผลให้ทรงสำเร็จประโยชน์ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขของอาณาราษฎร จึงทรงสงบพระราชหฤทัยได้ แม้ในยามที่ต้องเผชิญโลกธรรม ทรงเพียรละเว้นบาปธรรม และทรงเจริญในทางพระราชกุศล อันเป็นหนทางควรดำเนินเป็นเนืองนิด สมด้วยโพธิสัตว์ภาษิตที่ว่า ธัมโมปโถ มหาราชะ อะธัมโมปนะ อุปโถ อะธัมโม นิรยังเนติ ธัมโม ปาเปติ สุขติง แปลความว่า มหาราช ธรรมเป็นทางที่ควรดำเนินตาม ส่วนอธรรมนอกลู่นอกทาง ย่อมไม่ควรดำเนินตาม อธรรมนำไปนรก ธรรมให้ถึงสวรรค์ ด้วยประการฉะนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และเดชะแห่งสัจวาจา ตลอดจนพระราชกุศลธรรมจริยาที่ทรงสั่งสมมาด้วยดี โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยตลอดกาลนาน